ตรงนี้มันก็เหมือนเป็น ตลาดเก่าตลาดเดิมที่ว่าเขาเปิดมานาน เหมือนตลาดครอบครัวนะครับ เหมือนเป็นร้านขายของครอบครัวอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นท้ายตลาดเขาเรียกว่าท้ายตลาดมั้ง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็ยังมีร้านขายของอยู่นะ เดี๋ยวเดินดูทั่วๆไปนะว่ามันจะเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะเดินออกไปตรงด้านนอกเลยนะ ตรงที่มอเตอร์ไซค์วิ่งไปเนี่ย เดี๋ยวจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย เดี๋ยวพาเดินออกไปดูโซนนอกก่อนนะครับ ตอนนี้เราเดินตรงมาเลยนะทุกคน เดินตรงไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในซอยต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไง เราอยากเห็นว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ก็คือซอย ตลาดรังสิตนะครับ ซอยทางเข้าพหลโยธินหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนู้นก็คือเมเจอร์ รังสิต ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรง รังสิตตลาดด้านหน้านะครับ ก็คือเหมือนเป็นเรือนรังสิต ที่ว่าเขาขายของกินอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดู เรือนรังสิตก็คือเรือนที่เขาขายแบบอาหารของกินฟาสต์ฟู้ดสตรีทฟู้ดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่ เจอร้านน้ำเลย เจอลูกชิ้นเลย ของกิน เพียบ หมูหวานก็มีนะครับ หมูหวานของทอด ขนมปอเปี๊ยะเต็มไปหมดเลย อันนี้คือดอก ขนมดอกบัว ขนมดอกบัวก็มีนะทุกคนหายากมาก โอ้ หมูปิ้ง ส้มตำ กับข้าว ร้านนี้เป็นร้านขนมโบราณขนมไทย อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไร อีกฝั่งหนึ่งก็ร้านน้ำเจอร้านแรก ร้านไก่ทอด ไก่ย่าง อีกฝั่งหนึ่งจะประมาณ เหมือนเป็นโซนนั่งกิน นะครับ ส่วนฝั่งนู้นเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นฟู้ดคอร์ทนะ เหมือนเราเคยมาทำคลิปไว้แล้ว ฝั่งด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวกร้านขายสมุนไพร ยาดมยาดมอะไรพวกนี้ เนี่ยเห็นไหมเป็นร้านสมุนไพรนะครับ ร้านขนม หมดแล้ว น้อยสมุนไพร นิตยาติ๋มสมุนไพร โซนสมุนไพรนะเพื่อนๆ ร้านโดนัท ร้านกับข้าว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นฟู้ดคอร์ทนะ ฟู้ดคอร์ทที่ นั่ง ฟู้ดคอร์ทนั่งกิน นั่งรับประทานอาหาร นะใช่จริงๆครับ ประมาณเนี้ย เอาวันนี้เขามีตลาดนัดด้วย อืม วันนี้เขามีตลาดนัดด้วยนะทุกคน ตรงกับวันพุธนะครับ เขาน่าจะมีทุกวันพุธไหม เหมือนคลิปที่แล้วที่เรามาก็จะมีตลาดนัดแบบเนี้ย เหมือนทำคลิปไปแล้วด้วย ถ้า เพื่อนๆดูคลิปที่แล้วอ่ะ ก็จะเห็นประมาณนี้แหละ แต่คลิปที่แล้วเรามามันฝนตกเนาะ เนี่ย ไม่เข้าอะนะครับ เพราะเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะ คลิปไว้ให้ด้านบน หรือว่าท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เพื่อนๆอยากดูก็ดูได้เลยคลิปนั้น วันนี้เรามาอัปเดตเฉยๆนะครับ นี่ ตรงเนี้ยจะเป็นแบบ ร้านขายของกิน ร้านอาหารตามสั่ง ใครจะมาโซนรังสิตก็มานั่งกินข้าวได้ตรงนี้ก็คือมีทุกอย่าง ของกินเพียบ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็จะเป็น ตลาดสด นะ เดี๋ยวเราพาไปดูตลาดสดหน่อย เมื่อก่อนที่เรามาไม่ได้มาตรงนี้ เราไม่ได้เข้ามาตรงด้านในตลาดสด โอ้ปลาตัวเบ้อเร่อนะครับ ปลาตัวใหญ่มาก บรรยากาศปิดคลิปนะครับ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้นะทุกคน นี่คือโซนตลาดสด เดี๋ยวพาไปดูตลาดเสื้อผ้าบ้าง ตลาดสดก็จะประมาณนี้นะครับ ตลาดก็ใหญ่นะ มีครบเลย ทั้งตลาดสด ตลาดของกิน ตลาดดอกไม้ ครบหมดเลย อ่าฮะ รถติดนะครับ รถติด รถติด เขาถอยหลังมานะ มันก็เลยติดนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดนี้บ้าง โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้า โซนขายเสื้อผ้าเป็นหลักนะทุกคน ลองมาดูได้ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพาเดินข้างใน นี่ โซนในเขามีแบบ เย็บด้วยนะครับ นี่ รับปักเสื้อ รับ ตัด รับเย็บ เยอะมากนะ เรามาดูเสื้อผ้าก็สวยๆทั้งนั้นเลย ก็แล้วแต่ความชอบ ร้านนี้เขาก็ปัก ปักโลโก้พวกสกรีนด่วนอะไรพวกเนี้ย มีทั้งปีกทั้งทรงหมดเลย ครบหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ร้านเสื้อผ้าแม่ เสื้อผ้าแนวแม่นะครับ นี่ก็เป็นพวกร้านขายส่งรองเท้าหกคู่ร้อย จะออกแล้ว นี่ก็สี่ตัวร้อยนะ เกง ก็เยอะดีนะ ชุดนักเรียน เยอะเลยนะเพื่อนๆ หมดแล้วนะ พอแล้วนะ คลิปบรรยากาศล่าสุด ผ้าปูเตียงก็มี เอาละครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ